ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เดี๋ยวเราจะมาเรียนถามคุณหมอ จินตนาโยธาสมุทรซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจินการดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณหมอค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะวันนี้จะเรียนถามคุณหมอในประเด็นของคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมอะค่ะ ซึ่งส่วนมากจะเป็นกับผู้สูงอายุอะนะคะ ทีนี้จะเรียนถามคุณหมอว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราจะป้องกันได้ยังไงบ้างนะคะ
คือโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอย่างที่พูดนะคะว่าเป็นในผู้สูงอายุ
ค่ะ
คือเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าข้อเข่าเนี่ยมันเป็นข้อซึ่งรับน้ำหนักตัวของเรา
ค่ะ
เวลาเรายืนตรงเนี่ยน้ำหนักตัวเราเนี่ยจะกดลงไปที่ข้อเข่าแล้วก็ที่ข้อเท้านั้นถ้าน้ำหนักตัวเรามากเกินไปเนี่ยข้อเข่าทั้งสองข้างและข้อเท้าทั้งสองข้างเราก็จะรับไม่ไหวเคยเห็นใช่ไหมคะคนที่อ้วนมากๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เวลานานไปนานไปขาก็จะโก่งออก
จะเดินไม่สวยแล้วค่ะ
จะเดินไม่สวยเพราะว่าตรงขาส่วนของขาท่อนล่างเนี่ยจะแบะออกไปเนื่องจากว่าน้ำหนักตัวที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เสียศูนย์เสียศูนย์ก็จะทำให้ขาโก่งนะคะแล้วนานไปก็จะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการปวดเข่าเพราะฉะนั้นเรื่องของการปวดเข่าเนี่ยเราต้องระมัดระวังโดยที่ว่าเรามีการป้องกันได้นั่นก็คือเราต้องรักษาน้ำหนักตัวของเราเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
อ๋อค่ะ
เพื่อให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเสื่อมช้าแล้วก็เสื่อมไม่มากนะคะนั่นก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับข้อเข่าของเรานานๆ
แล้วคุณหมอมองว่าประเด็นหลักๆที่สำคัญสำหรับกรณีของคนข้อเข่าเสื่อมเนี่ย อะไรที่ควรจะทำเป็นลำดับแรกแล้วก็เป็นลำดับต่อๆไปนะคะ
ลำดับแรกของคนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยต้องลดน้ำหนักตัวลงมาก่อน
เริ่มซะก่อนเลยใช่ไหมคะ
นะคะ แล้วก็บริหารข้อเข่านั้นให้ถูกวิธี
ค่ะ
นะคะควรจะต้องไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์แนะนำว่ามีท่าทางอย่างไรบ้างในการบริหารข้อเข่า
ค่ะ
เพราะถ้าเผื่อว่าคุณไม่เริ่มต้นซะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยอาการของโรคแล้วก็ความรุนแรงของโรคเนี่ยจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันก็ทนไม่ไหวอาจจะต้องเปลี่ยนข้อเข่าเดิมซึ่งมีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะมันก็จะเสียการเคลื่อนไหวที่เป็นตามธรรมชาตินะคะเมื่อเสียการเคลื่อนไหวตรงนี้ก็จะไม่สามารถงอเข่าได้จะเหยียดได้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นท่าที่เราทำละหมาดเราต้องก้มลูกเกาะต้องก้มแล้วก็ก้มลงไปกราบเนี่ย
ค่ะ
ท่านี้จะทำไม่ได้ยกเว้นว่าจะนั่งเก้าอี้ก็จะเป็นท่าซึ่งเหมาะสำหรับคนเปลี่ยนข้อเข่า ค่ะ
ก็อย่างน้อยๆก็เป็นทางออกทางเดียวนะคะท่านผู้ชมการที่เปลี่ยนข้อเข่าคือเป็นปลายเหตุที่ทำให้เราไม่ต้องทรมาน แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตัวได้ตามปกติเหมือนกับคนทั่วๆไป อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลยนะคะ ขอแต่เพียงว่าลดน้ำหนักให้มีสัดส่วนพอเหมาะพอควร สุขภาพเราก็จะแข็งแรงได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ขอพระผู้เป็นเจ้าตอบแทนคุณความดีกับคุณหมอด้วยค่ะ ช่วงครัวฮาลาล
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะเขาบอกว่าการเลือกรับประทานอาหารเนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วนะคะต้องมีคุณค่าหน้าตาน่ารับประทานเพราะฉะนั้นวันนี้แขกรับเชิญของเราก็นำรายการอาหารดีๆมาฝากท่านผู้ชมซึ่งครบเลยค่ะมีคุณค่าทางด้านโภชนาการที่ขาดไม่ได้นะคะขอเชิญผู้ชมพบกับคุณกลมัญญาหรือคุณสุมิตราสมานประธานค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมขอ
เป็นอะไรสงสัยต้องเปิดท่านผู้ชมรู้นิดนึงนะคะคืออะไรอะคะ
ค่ะเป็นแกงกะหรี่นะคะ เราจะมีภาพให้เห็นว่าอะไรบ้างนะคะสำเร็จแล้วก็คือเราได้โขลกน้ำพริกด้วยมือนะคะก็จะมีพริกแห้งใบกระวานเนี่ยนะคะมีมันฝรั่งค่ะแต่เราทอดไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันถ้าเราใส่ลงไปในหม้อพร้อมกันมันก็จะยุ่ย
เครื่องเคียงในแกงนะคะ
ถั่วลันเตาแล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่มีมะเขือเทศใส่เป็นลูกไปพริกกะค่ะใส่ทีหลังสุดกับผักชีต้นหอมนิดนึงนมสดนะคะแล้วก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงเกลือเราก็จะใส่น้ำปลาไปด้วยค่ะ
นะคะ น้ำปลาตาฉลากทอง
น้ำมันหอยเพิ่มไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วยังน้ำส้มนะคะเราก็มาทำเป็นอาจารย์เอาน้ำผสม แป้งสลัดทองลงไปจะได้สูตรพิเศษอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผสมน้ำนิดเดียว
แป้งตาฉลากทองเนี่ยค่ะอย่างที่บอกนะคะแป้งทอดกรอบตาฉลากทองนะคะ
ค่ะ โอ้ยเป็นอะไรที่ได้เพิ่มสูตรใหม่ไปแล้วนะคะ
หอมใหญ่อะค่ะหอมหัวใหญ่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะใบกระวานก้านพลูนิดหน่อยพริกแกงที่เราผัดไว้แล้ว
พริกแกงตัวนี้เป็นหัวใจนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ เกลือนะคะ
น้ำปลาตาฉลากทองนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะทุกครั้งที่ใช้ท่านผู้ชมอย่าลืมปิดฝานะคะ
หอมมากเลย โอ้โห ว้า
ถั่วลันเตานะคะ
เขา
มะเขือเทศราชินีนะคะท่านผู้ชมมะเขือเทศราชินี
ใช่แล้ว มันฝรั่งเราทอดได้เรียบร้อยแล้วนะคะมีถั่ว
ค่ะ ช่วยในการย่อยนะคะคุณสุมิตรามันฝรั่งเนี่ย
อ๋อเหรอ
จะช่วยได้มากเลยนะคะ
นมสด
โอ้ปลอดภัยเลยค่ะ
หรือเราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวก็ได้นะคะ
ก็จะได้ความหอมผักชีโรยหน้า
ค่ะ
แล้วก็พริก
แป้งที่เราชุบทอดเห็นเปล่า
ขอชิ้นแป้งสวยๆนะคะ
ค่ะนี่ที่ชุบสักครู่อุ้ยมันเข้าท่านะคะเนี่ย
ชุบแป้งฉลากทองก็จะ
แห้งแห้งไหมคะเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะเท่านี้ค่ะเสร็จสำเร็จเรียบร้อย
พริกชี้ฟ้า อันนี้คือแกงนะคะคุณสุมิตราบอกว่าขาดไม่ได้เลยนะคะหอมเจียวเนี่ยจะช่วยได้มากเลยแต่ตอนนี้มีของดี เช่นเดิมค่ะโรตี เอาละค่ะท่านผู้ชม
อย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
เหลืองแบบนี้ค่ะ ปกติจะใช้ถุงมือก็ได้ถ้าร้อนปุ๊บนุ่มมากเลยค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาก็ยุ่ยๆแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็จะรับประทานกับแกงกะหรี่ไก่นะคะท่านผู้ชมสูตรพิเศษที่เราใช้แป้งทอดกรอบตาฉลากทองนะคะขาดไม่ได้คืออาจารย์ค่ะท่านผู้ชมพอดิบพอดีกันเลยนะคะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ แต่
สำหรับนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนแล้วก็ขอให้สุขภาพของคุณสุมิตราแข็งแรงเหมือนเดี๋ยวนี้และแข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ขอให้กิจการที่ทำอยู่เจริญรุ่งเรือง ถึงไงก็มีผู้ชมหรือว่ามีลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะก็เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีผลิตภัณฑ์ให้คุณสุมิตรานำไปทำอาหารด้วยเลยนะคะผลิตภัณฑ์แรกก็จะเป็นน้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำส้มสายชูกลั่นตราฉลากทองเหมือนกันค่ะซอสพริกเหลืองล้วนตราฉลากทองซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะตราแม่ครัวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าอดจะบอกไม่ได้เลยนะคะว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยอย่าวางทิ้งเอาไว้เหมือนซีอิ๊วทั่วไปก็คือจะต้องปิดฝาและใส่ตู้เย็นไว้เพื่อการถนอมคุณค่าของ ซอสนะคะอันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวเจสูตรหนึ่งนะคะตราแม่ครัวฉลากทองอันนี้เป็นน้ำซอสปรุงรสนะคะจะเป็นแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วนะคะวันนี้ดิฉันและคุณสุมิตราต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะทำอย่างไรไม่ให้มันฝรั่งยุ่ย กอต้ม ขอทอด ส่งคำตอบถึงที่อยู่หน้าจอขณะนี้ ท่านที่ตอบถูก3ท่านแรก จะได้รับชุดของขวัญผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
การจงรักภักดีกับพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาอิสลามเนี่ย คือการละหมาด เป็นคำสั่งจากอัลลอฮ์และเป็นพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่มาก ถ้าผู้ใดไม่ละหมาดถึงกับจะไปทำความดีใดๆก็ช่างอัลลอฮ์จะไม่รับความดีเหล่านั้นทั้งหมด และผลดีของการละหมาดเนี่ยนะ แม้แต่วงการแพทย์ก็ยอมรับ ว่าในขณะที่ตื่นเช้ามาทำใจให้สงบ แล้วก้มศีรษะลงต่ำ ในขณะที่เราสุญูดก้มศีรษะลงต่ำ โลหิตที่ไขสันหลังจะไปเลี้ยงสมองจนอิ่ม แล้วก็เงยขึ้นมานั่งนิ่งๆโลหิตจะถ่ายเท แล้วก้มลงไปอีกสุญูดครั้งที่สอง อยู่ให้สงบแล้วโลหิตจะไปเลี้ยงสมองจนอิ่มแล้วเงยขึ้นมาโลหิตจะถ่ายเทตามหลักแพทย์บอกว่าถ้าทำอย่างนั้นเป็นประจำทำใจให้สงบคนนั้นจะปลอดภัยจากการเป็นอัมพาต แต่ว่ามุสลิมไม่ได้ละหมาดเพื่อป้องกันอัมพาตทำเพื่อพระผู้เป็นเจ้าแต่ผลที่ได้รับในอิสลามให้ เพราะฉะนั้นคนที่ละหมาดและไม่เกิดผลดีกับตัวนั้นเขายังทำไม่ถูกต้องตามที่อัลลอฮ์กำหนดไว้หัวใจของละหมาดระยะสั้นๆบอกว่าอิรติฟาอุลกอลบิอิลัลลอฮ์คือพยายามส่งกระแสจิตไปหาพระผู้เป็นเจ้าตอนนั้นใจสงบและมีความสะดวกสบาย
ฉะนั้นพระหญิงจุฬาภรณ์เนี่ย เรียนภาษามาลายูท่านพระราชทานชื่อกับพระหญิงจุฬาภรณ์ว่าอามีนะโอ้ท่านโปรดมากพระหญิงจุฬาภรณ์เนี่ยไปไหนเนี่ยไปในประเทศมุสลิมมาเลเซียอินโดนีเซียบรูไนซาวักเนี่ยท่านพูดภาษามาลายู
โดยเฉพาะเนื้อปลาทะเลเนี่ยซึ่งมันจะเน่าไวนะคะก็ใส่สารฟอร์มาลินเพื่อป้องกันการเน่าเสีย รับสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ไปเรื่อยๆเป็นสารก่อมะเร็งตามอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ
วันนี้จะมา บอกเคล็ดลับดีๆในเรื่องของการทำกะหรี่พับแป้งสดนะคะ